จะโดนแบนไหม
เก๊กฮวยเก๊กฮวย พอดีเหนื่อยต้องกินน้ำเก๊กฮวยมันจะได้สดชื่น มาเอาใจสำหรับคนที่กำลังหารถสองจังหวะนะครับ อย่างที่บอกไปไม่เคยลืมรถสองจังหวะเพราะว่าเรามาจากสองจังหวะ วันนี้ มีสองจังหวะมาให้เลือก ทั้งหมดด้วยกันสี่คันจริงๆแล้วมีอยู่ข้างในแต่ว่ายังไม่มีเวลาเก็บงานรวมไปถึง เอ็น เอส อาร์ Pro Arm ตอนนี้มีอยู่สองคันกำลังเก็บงานอยู่เดี๋ยวท้ายคลิปมีให้ชมแน่นอนมาเลยเริ่มต้นจากคันนี้ก่อน Serpico คันนี้อ่ะ มาดูกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่าถ้าตามรหัสเลขเครื่องเลขโครงแล้วคันนี้เป็น Serpico เซอร์ตึกนะครับเป็นเซอร์ตึกแต่ว่าเจ้าของรถก็ อยากจะขายแหละก็ทำเป็นแบบแบบนี้เอาแล้วกันนะครับใครสนใจ ห้าหมื่นห้าพัน บาทขายตามสภาพนะครับแต่ว่ารถสตาร์ทติดขี่ได้ปกติทุกอย่างฟังเสียงเลย ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องก็โอเค นะ ก็ ใครสนใจเอาเอาอย่างนี้ใครสนใจดีกว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยแหละเครื่องก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเงียบอยู่ รถจอดนานถามว่าเอ่อฟังจากเสียงเครื่องแล้วคือเครื่องค่อนข้างเงียบนะ อ่ารถจอดนานควันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับใครสนใจ ห้าหมื่นห้าพัน บาท Serpico นะครับ Serpico เอกสารชุดโอนมีครบ อาจจะจำไม่ได้ว่าภาษีภาษีปีไหนนะครับเอาตีเป็นว่าเป็นขาดเกินแล้วกันแต่ว่าเอกสารชุดโอนมีครบหมดนะครับ อยากจะให้ดูรอบๆนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเขียนไปข้างหน้าดีกว่านะฟังเสียงไปด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับอ่ะดูเครื่อง ฝาเครื่องอะไรพวกนี้เก็บงานมาแล้วทำสีใหม่นะครับมีระบบตัวนี้มีระบบล้างวาล์วด้วยนะครับแล้วก็คาบูเหลี่ยมคาบูเบิกใหม่นะครับ นี่ เสื้อหนึ่งแปดห้าห้านะครับเสื้อใหม่กิ๊บเลย แล้วก็ปั๊มนิชินนะครับข้างบนก็เบมโบ นะก็เป็นแบบปั๊มแต่งนะครับอิตาลีทั่วๆไปนะครับ อ่าแล้วก็ปั๊มตัวนี้แล้วก็ปั๊มหลัง ก็เป็นนิชิน นะครับก็ประมาณนี้นะเอาเป็นว่าใครสนใจ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โอเค จบไปหนึ่งคัน มาดูคันนี้ดีกว่า ฉายาของเขาคือ จรวดทางเรียบหรือว่าจิโก้ห้าโล หรือว่า อะไรก็แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะ เอาออกมาให้ดูนะว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะสำหรับเครื่องนี้เท่าที่ลองขี่ดูนะครับก็เป็นรถที่ทำชุดสีมาใหม่แล้วเก็บโครงมาใหม่แล้วเก็บเครื่องมาทั้งหมดแล้ว หรือจะเรียกว่ารถปั้นใหม่ก็ไม่ผิด แต่ก็ยังมีบางจุดที่อาจจะไม่ได้บิ้วนะครับแต่ว่าถือว่าโดยรวมนี่คือสวยเลยนะครับสวยเลยทั้งทั้งตัวเครื่องก็สวยโครงก็สวยถังก็สวยชุดสีสวยหมดนะครับอ่ะใครสนใจ อาร์ จี วี คันนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสนใจทักได้ครับวันนี้เอาใจสายสองจังหวะเลย อาร์ จี วี ทรงมันได้นะแล้วก็ซุ้มเสียงก็ถือว่าโอเคมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเลยดีกว่า โอ้โหเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ สวยนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอย่าลืมว่า อย่าลืมว่า อาร์ จี วี คันนี้เครื่องยนต์มันหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีบอกเลยว่าแรงเอาเรื่องนะก็ ตัวนี้เป็นโฉมเป็นโฉมแรกเขาเรียกว่าหน้าแบบหน้าสั้นหน้าปลาดุกนะครับ อาร์ จี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทให้ไวเลยอันนี้ก็เป็นรถฝากขายวันนี้มีรถแต่มีแต่รถฝากขายทั้งนั้นเลย อ่ะ มาเอาใจ เอ่อ สาวกของ อาร์ เอ็กซ์ เค กันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้ ผมว่ามันสภาพพอๆกับ อาร์ จี วี เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกือบจะแบบเป็นรถที่แบบปั้นใหม่ทั้งคันเหลืออีกนิดเดียวเองมีแค่บางส่วนเองที่ยังไม่ได้ทำใหม่นะครับหลักๆเลยชุดสีทั้งคัน ชุดสีเนี่ยเอาดูแล้วกันนะครับคือชุดสีทั้งหมดเลยตั้งแต่เครื่องเครื่องผ่าเรียบร้อยแล้วทำสียิงทรายสวยงามนะครับชุดสีทำสีใหม่ชุดเรือนไม้เบิกใหม่นะครับล้อใหม่แล้วก็ล้อทองนี่เป็นของคอมนะครับเป็นล้อคอมนะฮะคอมดาวสวยสุดๆนะครับแล้วก็ยางก็ยางใหม่ด้วยนะก็ถือว่าเป็นรถที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวราคา สามหมื่นห้าพัน บาทภาษีเต็มด้วยคันนี้โอ้โหน่าสนใจมาก กระจกมีให้นะครับกระจกมีครบอ่าไฟเลี้ยวที่เป็นไฟเลี้ยวเดิมอันใหญ่ๆก็มีมาฟังเสียงกันเลยดีกว่าแหม มันมีหลายคันรถสตาร์ทง่าย ใครเห็นใครก็มอง นี่คาบูเดิมนะครับ เครื่องเนี่ยเครื่องเนี่ยเอ่อคว้านเพิ่มขึ้นมาแค่ไซส์เดียวนะครับ ท่อเดิมท่อแท้ด้วยสยามยามาฮ่าแต่ว่ามีเจ้าของเขาชอบ เจ้าของเขาชอบแฮนด์แบบนี้นะนี่
ขี่สบายนะ
อ่ามันขี่สบายแฮนด์มันยกสูงของเดิมมันจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกเรือนไม้เบิกใหม่นะชุดนี้เบิกใหม่อ่าเดี๋ยวถอยนิดนึง นะครับแล้วก็รายละเอียดรถอื่นๆนี่ก็คือสวยอ่ะสวยเลยทีเดียว สามหมื่นห้าพัน บาทซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยเครื่องก็ทำมาแล้วสีก็ทำมาแล้วเหลืออีกนิดเดียวเองที่ไม่ได้ทำ <laughs> ก็ถือว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยมาคันสองจังหวะ คันนี้ก็ แม่ มันเป็นวิกเตอร์นะครับหลายๆคนถามหามีวิกเตอร์ไหมอ่ะวันนี้เอามาให้ดูละแล้วก็จะมารีวิวละจริงๆรถ เซอร์ไอ้รถพวกนี้อยู่นานแล้วแต่ว่าผมไม่มีเวลาได้รีวิวเลยนะครับ ฟังเสียง เครื่องเงียบ เงียบกริบเลย ใครสนใจวิกเตอร์คันนี้ ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทคันนี้โคตรถูกเลย สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ วิกเตอร์นะครับ
เครื่องนี้เจ้าของเขาไปออกทริปมาแล้วด้วยนะ
อ่าใช่ขี่ออกทริปได้สบายๆเลยรถถามว่ามันมีของไหมก็พอมีนะปั๊มนิชชินโอ้โหล้อแบบเฟี้ยวมากล้อหน้าสีหลังสี เออแล้วก็นี่ท้ายแบนตัวนี้เป็นมีกล่องไฟนะครับตัวนี้ใช้กล่องแดด อ่าตัวนี้เป็นกล่องแดดนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นกล่องแดดเพราะฉะนั้นรถแรงอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นิดนึงรถขายตามสภาพนะครับรถขายตามสภาพแต่ว่าถือว่าโดยรวมก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยนะครับก็นั่นแหละประมาณนี้เลยนี่สองจังหวะมาเดี๋ยวมาทวนเดี๋ยวมาทวนสองจังหวะก่อนที่จะไปดู ซี บี อาร์ สามร้อย กับ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm อ่า เริ่มจาก Serpico คันนี้ก่อนนะครับ Serpico คันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับด่วนๆเลยเซอร์พร้อมใช้เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวแต่ว่าขายตามสภาพนะครับเพราะว่าเป็นรถฝากขายนะครับแต่ว่าพร้อมใช้อย่างแน่นอน อาร์ จี วี หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทอันนี้สวยรถเก็บสภาพมาแล้วสวยทั้งโครงทั้งเครื่องแล้วก็ชุดสีสวยหมดเลยนะครับอ่ะส่วนคอนคอร์ดนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยสวยจริงๆสวยมาก สามหมื่นห้าพัน บาทภาษีเต็มนะครับแล้วก็วิกเตอร์คันนี้ อ่า สองหมื่นแปดพัน บาทเดิมๆเลยครับ เดิมๆเลยวิกเตอร์คันนี้มา มาดูมาดูสองคันนี้ก่อนนี่ ตอนนี้ผมมี เอ็น เอส อาร์ Pro Arm อยู่สองคันนะครับซึ่งกำลังจะเก็บงานเดี๋ยวผมจะเก็บงานทั้งสองคันนี้ให้มันเป็นรถเดิมๆเอาฝั่งนี้นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดสีใหม่ ขัดสีฉวีวรรณใหม่เปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนชุดสีใหม่เดี๋ยวเก็บงานเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ชมเดี๋ยวมาเปิดราคาไม่แพงอย่างแน่นอนใครที่อยากจะได้โปรอาร์มวันนี้มีให้เลือกสองคันแล้วก็สองลายด้วยนะลายเลปซอนกับลายลอตแมนคันนี้นะครับลายลอตแมนคันนี้ก็จะทำกลับมาเป็นรถเดิมเหมือนกันเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะได้อยากสนใจจองไว้ได้เลยทักมาส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่ได้บอกเพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานแล้วก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ประเมินรถว่าเออจะขายเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมแต่ว่าไม่แพงอย่างแน่นอนมาดูคันนี้เลยดีกว่า นี่โอ้โห เสร็จเรียบร้อย อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ ซี บี อาร์ สามร้อยนะ ฟังเสียงเลยดีกว่า เพิ่งเก็บงานอุ้ยร้อน เพิ่งเก็บงานเสร็จ ร้อน
สดๆร้อนๆนะคะ
เออสดสดร้อนๆเลย ไมล์ห้าพันหกไมล์ห้าพันหกนะครับ
พร้อมส่งลูกค้าทักมาก็คือส่งให้ได้เลย
พร้อมส่ง ส่งได้เลยนะครับพร้อมส่ง ไมล์ห้าพันหกคันนี้ เหมือนเดิมคือ อะไรบ้างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนแบตเตอรี่ เซ็ตเซ็ตน้ำมันโช้คนะครับเปลี่ยนยางปลอกแฮนด์ เคลือบขัดเงาล้างถังล้างปั๊มโอ้โหพร้อมใช้เลยใครสนใจ สามหมื่นถ้วนๆนะครับไม่รวมส่งเอกสารเอกสารก็ มี เรื่องของตัว เขาเรียกว่าตัวเอกสารเอกสารตัวรถก็จะมีเขาเรียกว่าใบขวางนะครับจะมีรายละเอียดจากสน.มีลายเซ็นผู้กำกับอะไรก็ได้ใบจำหน่ายนะครับแล้วก็ใบสัญญาซื้อขายให้ส่วน โล่เล่มกับชุดจดนะครับเดี๋ยวจะได้ตอน ประมาณ หกถึงสิบ เดือนเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจะตามไปให้นะครับอ่ะใครสนใจคันนี้ไมล์ห้าพันหน่อยๆ สามหมื่น บาทถ้วนๆรถเก็บงานเก็บคือเก็บจริงๆนะครับไม่ได้แบบเก็บมั่วๆซั่วๆนะครับ ล้างตั้งแต่ข้างในออกมายันถึงข้างนอก ทุกจุดทุกจุดซ่อนเร้นล้างให้อย่างสะอาดนะครับสำหรับรถคือซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเอาเป็นว่าใครสนใจตอนนี้ เปิดจองมีแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะครับ
พร้อมส่งไม่ให้เปิดจองพร้อมส่ง
อ่ะ นั่นแหละก็คือใครซื้อก็ส่งได้เลยนะครับพร้อมส่งนะครับ ซี บี อาร์ สามร้อย รถ ประมูลนะครับรถปลดประจำการสนใจทักได้แล้วก็เดี๋ยว มีอะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ
มีเซ็ต
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วค่อยว่ากันอันนี้ก็คือ
ฝากติดตามเอ็นโฟสองคัน
อ่าฝากติดตามนะครับ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm นี่นี่นี่มามาถ่ายมุมนี้นิดนึงเนี่ยอยากจะให้เห็นเตรียมของไว้แล้วครับ เตรียมล้อเตรียมถังเพื่อที่จะมาทำคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมาทั้งสองคันทั้งลายเล็บซ่อนกับลายลอตแมนแต่ว่าจะทำแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีใครที่สนใจอยากจะได้ราคาไม่แพงอย่างแน่นอนแต่ที่ซื้อมานี่แพงจริงนะครับแต่ไม่ได้ขายแบบขายขนาดนั้นเพราะว่าอยากจะเอามาทำเดิมเพื่อที่จะให้ราคามันจับต้องได้ฝากติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าอาจจะเสร็จแค่คันเดียวเดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ